น้องเกรงค่ะน้องเกรง <laughs> อนาคตแคทวอล์กนะคะอ่ายิ้มค่ะลูกค่ะยิ้มยิ้มกับตากล้องค่ะยิ้ม <laughs> ค่ะช่วยหน่อยลูกช่วยยิ้มอายุมีความสุขค่ะมีความสุขนะ อันดับต่อไปค่ะผลการเรียนดีเด่นและมาเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะเด็กหญิงลดาภาพันธ์สืบสายหรือน้องเจนัทค่ะ มาด้วยความมั่นใจนะคะ เห็นตุ๊กตามีวิ่งมาเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่ขอบคุณสวยๆนะคะลูกครูสอนแล้วนะคะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะอันดับต่อไปชั้นประถมต้นนะคะผลการเรียนดีและมาเรียนสม่ำเสมอนะคะเด็กหญิงอลิชาวินนิ่งหรือน้องอีฟค่ะ มาเรียนเป็นน้องใหม่นะคะปีแรกนะคะแล้วก็ มีผลการเรียนดีทันทีเลยนะคะอย่าลืมมองกล้องค่ะลูกค่ะมองกล้องด้วยค่ะ ระดับชั้นประถมปลายนะคะมีทั้งหมดสี่คนนะคะรางวัลชมเชยน้องรุ่นใหม่ไฟแรงเฟอร์นะคะเด็กชายณัฐเศรษฐ์ซับซ้อนหรือน้อง lobster ค่ะ lobster ผิดอันค่ะผิดอัน ยิ้มเท่ลูกวันนี้ลูกเกิดนะคะ อันดับต่อไปนะคะรางวัลชมเชยตั้งใจเรียนสม่ำเสมอนะคะเด็กชายณัฐภูมิเด่นประเสริฐหรือน้องทิมมี่ค่ะ คุณแม่ถ่ายรูปอยู่นะคะยิ้มหล่อค่ะลูกหล่อ อันดับต่อไปรางวัลยอดเยี่ยมนะคะลูกผู้ชายสปิริตใจผูกพันนะคะเด็กชายหันษาจารุวาทีน้องไมคาค่ะ คือมีชื่อรางวัลด้วยไงคะ คุณครูระวีคิดเยอะ นี่ อ่ะยิ้มใจละลาย รางวัลต่อไปนะคะรางวัลยอดเยี่ยมเป็นรุ่นพี่แบบอย่างที่ดีนะคะเด็กชายธนวินมณีเนียมนะคะน้องบลูเต็งค่ะเป็นพี่บลูเต็งและเดี๋ยวนี้ต้องเรียกพี่บลูเต็ง ตัวโตแล้วนะ โอ้โห ใครเป็นครูระวีเขินเขิน <laughs> ขอบคุณค่ะระดับชั้นต่อไปนะคะมัธยมต้นนะคะมีทั้งหมดสี่คนนะคะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนทั้งสี่คนเลยนะคะคนแรกนะคะเด็กหญิงพรสวรรค์จารุวาทีน้องเอริก้าค่ะ อมยิ้มค่ะอมยิ้มได้ยิ้มได้ค่ะยิ้มได้ ต่อไปนะคะเด็กชายสุธีสุธีรวุฒินะคะหรือน้องวินค่ะ ยิ้มฟันกระต่ายออกนะคะน่าน่ารักเด็กชายณภัทรเด่นประเสริฐค่ะน้องเทนเทนค่ะ ปีนี้เป็นพี่โตแล้วนะคะแต่ก่อนยังเป็นน้องอยู่ตอนนี้เป็นพี่นะคะพี่เทนเทน คุณแม่ปลื้มนะคะคุณแม่ปลื้ม สุดท้ายนะคะเด็กชายชิตยนันท์นะคะคันธวัฒน์รืนพี่ปั้นค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่น้องเลยค่ะเดี๋ยวนี้เป็นพี่ตัวยืดมากหล่อด้วยนะคะติดต่อได้ค่ะติดต่อได้ <laughs> ค่ะก็ ขอบคุณค่ะ หมดแล้วนะคะก็ขอบคุณค่ะ หมดแล้วค่ะพอดีน้องไม่อยู่ <laughs>